ลำนี่นะ
สวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือ
อยู่บ่ได้น้ำ
น้องอันมาบ้านพ่อพี่น้องเป็นโอกาสดีเนาะน้องอันไป
น้ำแข็ง
ไปเซกับปีใหม่เนาะไปธุระน้องอันก็เลยซื้อกุ้งมาพ่อพี่น้องข้างหลังปีใหม่กำลัง แกะกุ้งอยู่มาเบิ่งพ่อพี่น้อง เย่
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
นี่พ่อพี่น้องอันนี้เป็นกุ้งเฮาซื้อมาโลหนึ่งเนาะปีใหม่เนาะ
ดูเท่าไหร่นี่
แม่นโลหนึ่งแปดสิบ
โลหนึ่งแปดสิบ
เบิดนี่บ่
ป้าแพงแพงเติบเนาะ
เออแพง
ปกติหันตะกี้หันโลหาสิบเนาะกุ้งอันนี้ฮะ
เออ ปกติโลหนึ่งห้าสิบ
ข้อยเคยซื้อ มันขึ้นเลยนี่เดี๋ยวพ่อพี่น้องกุ้งนี่ในถุงก็มีห้าเอาเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวห้าสิ แกะกุ้งห้าสิตำ
เฮ็ดเมนู
ตำกุ้ง
ตำกุ้งสดเนาะพ่อพี่น้อง
เราเป็นอยากกุ้งสด
เอามันแสบเนาะกุ้งสดข้อยก็ว่ายังว่าแสบ
เออ น่ะบ่มีเป็นคนอยากอยากกุ้งสุกคอยว่า
สำหรับข่อยคันเอิ้นกุ้งสดหากุ้งมันติดแล้วข่อยจะเอิ้นกุ้งสด
เว้ยนะกุ้งทะเลผมว่าสิเฮาสิหามาใส่เฮาบ่มีทะเลบ้านเฮา
ตำกุ้งสุกก็สดก็คือตำกุ้งดิบ
ตำกุ้งดิบ
สำหรับ
เฮาสิตำตำใส่ ตำใส่ข้าวปุ้น
เออข้าวปุ้นแล้วก็หมักหุ่งหมักถั่ว เนาะ
เฮาสิตำใส่กัน
ใครได้เป็นคนโซซีมือขอยกับบ่บีแน่นอนบอกเนาะ
บักทั่วมีแล้วฮะบ่ต้องตำบักทั่ว
เออบักถั่วแบบว่า
แต่ว่าใส่แนวละหน่อย
เออใส่แน่ละหน่อย เผ็ดๆเนาะรสจัดๆเนาะเพราะว่าอันนี้ตำนี่มันต้องรสจัด
บักหุ่งก็มีอยู่แต่ว่า
เผ็ดๆเดี๋ยวนะเพราะว่ามันจั่งแซ่บ
มีก็มีอยู่ เผ็ดๆเลย
มันต้องเผ็ดเผ็ด
ต้องรสจัดๆ
กุ้งอันนี้เป็นกุ้งน้อยเนาะพ่อพี่น้องมัน
โอ้บ่โก้
มันเป็นกุ้งไซส์น้อย
บี้จะเอาตัวนี้บ่
เออมันเป็นใส่หน่อย
ไปเอาเท่าอันนี้เลย
เอา
มันมันกุ้งไซส์
เอา
มันอะไรอีหยังกะเนาะ
ใหญ่
เออเอาออกก็ได้เอาไปไว้ดู
แต่ว่าเขาเจ้าซื้อมาตำขายเขาเจ้าก็ซื้อแต่กุ้งไซส์น้อยนะครับว่า
เออใส่นี่ได้เขาเอามาตำขาย
พอเห็นในจานเขาเจ้า
เพราะว่าถ้าใส่ใหญ่มันมันแพงแห้งค่ะ
เขาก็บ่ได้กำไร
โลหนึ่งเป็นแสนปลาย
มันไปเอาในอันนั้นก็ได้คือกันได้คือกัน
คันไปเอาหมองอันนี้เนี่ย
เอาจับไปเอา
หม้องส่งเขาหั้นเนาะ
อืมหมองส่ง อาหารทะเลบ้านเฮามันแพงเพราะว่าบ้านเฮาบ่ได้มีน้ำทะเลเนาะพี่น้อง ก็ได้
แถมมันก็บ่ได้ เราก็บ่ได้กินสดอีกเพราะว่าเพื่อสิมาฮอดเราเนาะ
อืม มันก็บ่ได้สดแห้งนะ
เดี๋ยวพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิแกะกุ้งเนาะ
แกะกุ้งก่อน
แกะกุ้งก่อนเดี๋ยวเราก็สิ แกะกุ้งนี่แหละก่อน
ตาม
จังตำเนาะ
อืม
ก็ใส่
เดี๋ยว
บักกู
แหละมัน
ใส่
ไข่ออกมาเดียว
อ่อนนะ
โซดา
เราสิใส่โซดาเนาะ
เพื่อความอันนี้เนาะ
ไปโซ่ไปโซ่สิโร่
สุกกินตำกุ้งบ่ปองไป
ตำกุ้ง
บ่ไผไปดอก
กูว่าสิไปบอกมึงตำแล้วจังเปิด
เราใส่เพื่อให้มันอิหยังปีใหม่
ให้มัน
เกือบพะนะ
ให้เนื้อมันเด้งมันแน่นวะเออให้มัน
ให้เนื้อมันเด้งเนาะ
เด้งนุ่ม
เออเด้ง
เกือบบ่แนมเข้ามาเนาะ
เด้งนุ่ม
สบายดีพี่น้อง น้องอันว่าสึกอะไรนี่
ข้อยซื้อมาโลหนึ่ง
แล้วโลเท่าไหร่นี่
ว่านี่
โลอันนั้นโลแปดสิบ
ฝากแล้ว
แปดสิบเนาะถ่ายรูปไปอยู่
อืม แพงมหาโหด
ใส่หูไว้อยู่เดี๋ยวสิส่งให้มื้อแลงกัน
โลหนึ่งซ้ำนี่เดี๋ยวนะเนาะ
บ่หั้นได้ยังน้อยหนึ่ง ว้า
แปดสิบพันกีบเนาะ
แพงเดี๋ยวนี้แต่กี้โลห้าสิบเนาะกุ้งอันนี้นี่
กุ้ง
กุ้งไซส์น้อย
ใส่หน่อยเนาะ
ใส่น้อยเลยนี่
แม่น คันย้อนกุ้งไซส์
อันยังสิใส่
เป็นกุ้งใหญ่
น้อย
ใหญ่
แสนปลาย
อืม ไปซื้อกุ้งวะ
น้องอัน
อันอันบ่
ข้อยซื้อมา
ถ้าน้ำโคตรใส่เลยนะสุ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ปีป้ายมึงกินซะ
ปลาหมึกเด้เอามาตวกใส่แม่โดกูว่าสิชวนมึงตำอยู่ป้าไป
เออปลาหมึกซื้อมาแต่วันเกิดกูหั่นบ่
เออ
มือได้ปะ
ป้าไปกูตำซะ
มือได้จะสิตำ
อืม
มันแค่มีแต่ลมซื่อๆเนาะมันบ่มีรสชาติเนาะ
ว่าสิตำมื้อนี้หั้นแหละ
อิหยัง
นี่นะมัน
เอาตามติบอกอันตำ
โอ้น้ำโซดาให้มันซ่า
เอามาตำใส่กันไหม
แต่อย่างน้อยนี่มักไหมเห็น
จักโตเนาะ
เห็นเขากินคือสิเป็นตาแซ่บ
เอามาใส่จักโต
กินใส่เหล้าแซ่บ
ก็มาใส่ไว้หั่นแหละ
ผสมน้ำแดงกินก็แซ่บ
บ่นะมึงพาสิตำ
เนาะ
บ่ก็เอามากินอยู่
มันเป็นก๊าซซื่อๆ
เดี๋ยวเรา
เป็นน้ำธรรมดาแต่ว่ามันมีการดบ่ไหน
มันมีอากาศฟอง
แต่
มี
อากาศ
บ่จักในนะเฮีย
อากาศ
แต่มันกัดน้ำบ่
น เฮียน เฮียนวิทยาศาสตร์
มันซ่าอะ ข้อยก็บ่รู้ว่ามันกัดหรือบ่กัด
มันเอาอากาศใส่ ซื่อๆหรือว่าจั่งใด
แม่นซะบ่
มันสิฆ่าเชื้ออยู่บ่
นักเศรษฐศาสตร์
ล้างเบิดสองแก้ว
ข้อที่สองใส่เบอร์สองโอ้เสียดายโซดาเด้
ปลาแดกคือใส่หลายแท้
พอพอ
จักกับพวกนี้เขาขายเบอร์สองนะ
ใช้ซอง
อิหยังสู
เอาไปกิน
กูสิได้เอามากินก็ได้เออมันก็แบบเป๊ปซี่หั่นน่ะแต่ว่ามันซื่อๆซื่อๆแต่เป๊ปซี่ก็อันนี้หั่นแหละ
โซดานี่บ่ บ่ โอ้ยโดยสารไปเสียงเนาะ
อืม
แต่ซ้ำเรากินน้ำซื่อๆ
ก็อัดลมซื่อ
ให้มันเด้งสองเด้งหน่อยหน่อย
ให้มันเด่น
<laughs> มันต้องเด้ง
มันสิ
สองแดง
สอง
เปื่อย
สอง
เด้ง
ติ
แม่นบ่
เออมันสิเปื่อย
ฮะ
ใส่หลาย
บ่เปื่อยตี
ๆบ่เปื่อยดอกเขาว่าแช่ หลายอาทิตย์
คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำว่าซั่นน่ะ
ว่าให้มันเด้งสองเด้ง
ส่วนประกอบมัน
จัดการเนาะพ่อพี่น้อง เรามีปลาหมึกเนาะปลาหมึกไผนี่
ปลาหมึกข้อยซื้อมากับอันนั้น
กับปลาซุป
มื้อเออมื้อนะ
มื้อวันเกิดเนาะ
เออ
ได้มือแล้วเนาะ
มันโดเดียวหนึงเขาก็เลยบ่ได้เอาไปโซ่ในกล่อง
หลายมื้อแหละ เราสิเอามาซอยเบิ่งข้อยสิซอย
อ่าซอยเลย
ซอยคือตอนนี้ก่อนเนาะ
อืมให้ไม่ใช่
โอเค ซอยไป
ใช่มันขาด
ใช่ค่ะเด้อ
ไปแล้ว
มีไข่อีกนะ
อืมปลาหมึกมีไข่
ตัวหางมันนี่ซอยผ่าครึ่งบ่
บ่ซอยคือเก่า
คือเก่า
พอแล้ว
อืมอืมอืม
เอาจนสุดก็ได้
เด้
จ้าปลาหมึก
อ้าว
ปลาตัวบักใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เนาะ
อืม
ปลาหมึกไข่
จักตัวปะ
มา
สามตัว
ปลาหมึกสามตัว
สามตัว ห้าตัวโลหนึ่งพอซื้อบ่ว่าห้าตัวโลหนึ่ง
โลเท่าไหร่
โลไทยสุก
โลเจ็ดแปดเท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบพุ่นเนาะ
อืม
มันแพงเดี๋ยวนี้โอ้ย
ตอนซื้อตะกี้โลหาสิบขอจำได้อยู่ซื้อตอนตอนนั้นปี
โลเก้าสิบ
ปีหนาว
ขึ้นเอาขึ้นเอาเด้อ
แพงเนาะของช่วงนี้อิหยังก็ขึ้นเนาะ
ลวก บ่ว่าสิลวกตำใส่กันเลยบ่นี่
แม่นแล้ว
ตำใส่กันเด้อมันจั่งแซ่บ
เอามามามา
บางอย่างนี่ปลาตัวบางอย่างลืมเอาตาออก ตัวหนึ่ง
ปลาบึก เดี๋ยวจักหน่อยเราสิเอาไปลวกเนาะพ่อพี่น้องซึ่งกุ้งเราแกะเรียบร้อยแล้วเราก็แช่น้ำโซดาเรียบร้อยแล้ว
ทาด อืม
เรายังสิท่าลวกปลาบึกหมึกแล้วเราสิตำ เดี๋ยวไปจักหน่อยเราสิไปตำกัน ตอนนี้ก็สิมาตำเนาะพ่อพี่น้อง
บ่ไม่บ่ไม่
ตอนนี้เราก็สิมาตำเนาะ
เอาเผ็ดๆบ่
ฝีมือบ๊อบบี้พ่อพี่น้อง
ใส่มือข่อยคือเก่าใส่ผงนัวใส่หาผงนัว
เอาเผ็ดเผ็ดตำกุ้งมันต้องเผ็ดเผ็ดเหรอวะ
รส รสจัดจัด
เอาตาม
แต่ดูเบิ่งนะ อีกจักหน่วย
ตำบักผักเทียมตัวนี้ฮะ
ตำกระเทียม
ยายมันตก
ลงมือนะ ตำ
ได้สิเออ
ทางนั้นเรากำลังลวกกุ้งอยู่
ลวกปลาหมึก
เอ๊ะ
ลวกปลาหมึก
ลวกปลาหมึก ข้าวปุ้นเฮาบ่หลายปานใดพอดีเนาะส่ำนี้
พอดีลายๆก็
หลายๆมันสิ หลายกว่ากุ้ง อืมเบิ่งข้อยสิปาดอันนี้ให้
ใส่แป้งนัวใส่หยังติบ่เวลาตำ
บ่มีเป็นอันแปลเป็นนัวในตู้
ปาดบักเด้ง เอาอิหยัง เขาปาดใจวะ ปาดจั่งซี้เนาะ
เออจั่งซั้นกัน
ปาดบักเด่น นี่น้อยมากเลย
ตามอีกวันนี้
แม่นแล้ว
กำลังสิตำ
ตามใส่อันปลาหมึกน้ำบ่
นี่เจ้า
ปลาหมึกเอาไว้ยุบเพราะว่าเนาะตำข้นๆเข้มข้นแล้วก็จะ
เจ้าไป เจ้าก็ ไปเอาผงนัวมาให้แน่หน่อยๆค่ะ กับจอง
แต่ว่าจะอีหยัง
ใส่ปลาแดกบ่ลงเนี่ยนี่
อืมใส่ปลาแดกใส่น้ำตาลเพิ่มอันเอาน่ะมันเนี่ย
ปลาปลาแดก
เข้มข้น
เบิ่ง
เข้มข้นอยู่
นี่เอา
ข้อยสิตำให้
บ่วะ
เอามึงตามกูสิเป็นผู้ใส่เครื่องให้
เออ
ฝีมือข้อยเป็นคนตำ บ๊อบบี้เป็นคนปรุง
เห็นบ่น้อยๆนี่นี่น้อยๆเป็นนวดได้นี่ใครเบิ่งหาเบิ่ง
คนเอาไปมันบ่เป็นหยัง
บ่ในตู้ในตู้
โอ้มีการเปลี่ยนรู้
เอาเอาลงโลด
เรื่องปลาแดกนะเว้ย
มาเบิ่งวิธีที่ถูกต้อง หนึ่ง บีบบักนาวลง
ตำ
ใส่บักนาว
เรียกปลาแดกบ่พี่
ไก่
จองน้อยๆมาอยู่หั่น
น้ำเจ้านี่
ใส่เติมปลาแดก
เพิ่นบ่แดกวะฮะ
วันนี้ได้มันจะมาเบิ่งนะจะมาเบิ่ง
เอารสนะให้มันเข้มข้นโอ้
ปลาโถ คือใส่ปลาแดกค่ะ
เอาปลาหมึกถึงได้สะปลาหมึกยุบบ่
เออ
เอาขอดื่มขอถูกซะ
เอาก็บ่เอาปลาหมึกใส่น้ำบ่
จังไดก็ได้
เออปลาใช่
เออมันสิบ่เป็นนั่นนี่ติบ่เออมันก็เป็นคือกัน
จังไดก็ได้ มันสิบ่เป็น ตำกุ้งสดติ
ใส่ก็ใส่บ่เบิดติ
มันก็แม่นมันเข้าตามเด้เขาตามปนกันมันบัด
ตำกุ้งผสม
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ใครอยากกินนั่นปลาหมึก
เอามาวะ
ผสมอาหารทะเล
ก็กินใครอยากกินกุ้งก็กิน
ปูแอ้บ่อยากกินกับเต๊ะทิม
อ่ะ ข่อยได้สิเตะถิ่ม ถ้าข่อยบ่อยากกินข่อยสิเตะถิ่มนี่แหละ เอาบีได้อยู่ติ
ได้อยู่
ไหนวะ
เอาเลยได้นี่
ไปกินได้หิว
พอดีแล้วคนสิ ตาถึงใช่เฮา
ซื้อยังได้จ้ะ
สบายดีซื้อน้องกล่องเนาะ
อ๋อนั่นกะ
ก็
มาอันนี้แม่นน้องมากับน้อยๆเนาะ
แม่น
น้องมาดินน้ำน้อย
เด็กวัด
อย่านะ
ยังไงนะ
เฮ็ดเมื่ออะไรวะ
อยากเมื่อไร
ๆปลาที่ชมเพราะว่ามัน
สิชมโพด
มันบ่แดงเนาะ
โอ้ย
แต่ว่ามันเผ็ดอยู่มันก็บ่แดง
เป็นนัวจองหนึ่งซะหน่อย
โอ้
บ่บ่บ่แดงเหมือนเบิดเป็นปรุง
บ่เกือบ
เกือบเนาะ
น้องอัน
จะให้มันแซ่บเราต้อง
ใส่ปลาแดกได้ได้มันบ่เข้มปลาแดก
จั่งซี้
นั่งดูเฮ็ดเพชรอยู่บ่เดะ
ตำ ตำเลยบ่
ใส่บักได้ได้
กุ้งเฮานี่
เอากุ้งใส่น้ำดัง
แจ่มหลังเนาะ เอา
ชิมไหมแซ่บๆเพื่อเอาใส่คองมันกะ
คักบ่
บ่
เพื่อเอาใส่คองมันกะอันไหนเนี่ย
อยากสิชิมตอนนั้นอยู่บ่นี่
อืมนัวนัวนัวอืม
นวดเลยปี
นวดแล้วก็เอาโดดแดะ
นี่ก่อน
เอาเลยนะ
ไม่มากินเนาะมากัน
เด่นดีซิวเพิ่นเด้เพิ่นก็มักตัว
ดีดีวะ
ดีเซลอันนี้
มักเด่น
อยู่ไปว่ามันเกี่ยวเนาะ
เดี๋ยวนี่ก็สุกแล้วนายเอ้ยประคามเดี๋ยวเสร็จครีมมาขาย
มันก็เข้มปลาแดก
อะไรบอก
มันเสียดแบรนด์ของมันเองมันบ่จาก
เอาไว้คอยลอกเนี่ยนะ
เออน่ะเดี๋ยวเสร็จแวนประคามมาขาย
ใช่อีบ่ได้ขี้อิหยังกันนะ
กูกูใส่คีบมันนะสูนะกูดีขึ้นมาแล้ว
กูใส่ว่ามีมันจะเป็น
แต่คิดว่าน้ำนาตีข้าวสองแสนก็จะซื้อนั่นเดียว
แม่นบ่ล่ะ
เออ
พี่กูได้คีบมาใหม่พี่นะกูดีขึ้นนะ
แต่หน้าเองขาวขึ้นไหม เองใช้อะไรวะ
ข่อยว่าครีมมะขามมันเด้อล่ะ
อ่ะ
เออน่ะกู
เอาหน่ะมาอัน
เอาเพื่อนท้ายของเรา
บักหุ่ง
บุญได้
เออ
เอายังมาเสือนะกูนะใช้คืน
จะใช้ขึ้นเนาะ
เอารถจัดการเลย
เดี๋ยวสิตัวหยัง
กุ้งเฮาสุกแล้วบ่นี่
ไหน
สุกแล้วพ่อก่อนบ่บ่พอใส่เบิดก็ได้
รู้ป่ะ เพื่อนหนักอ่ะ
บ่ใส่เบิดบ่
อืมพ่อพ่อ
แต่เบิดหันเอาไปยัง จังจะ
น้อยๆกับปุ่น
โคเลโคเล
โคเลโคเล
ใช้น้องเจ็บหน่อยจะได้จับได้เลย
ว่าอย่างจะใส่
ป้า นเป็นตะกินดีๆบ่อันนี้นี่
ใช่
เออใช่ยังไม่หมด
เอาลง
ใส่เบิดนี่บ่
เออเบิดโลด
อืมกูใส่อัน
เอากูที่ถ่าย ถ่ายแล้วมันจะตอนที่เราจะอยู่อ่ะ
เออเนาะขายลอตเตอรี่ก็
ใส่จานนะ
เอาอืม
วิธีที่ถูกต้องหนึ่ง
ตำใส่กันหมดแล้วป้าก็ยุบเป็นยังบ่
พวกเฮาคือบ่อันนั้นน้อยๆตำแล้วก็เฮ็ดโคกตกลงนี่
ได้เลย
เมื่อเกิดอะไรบ่ได้เนาะบ่ทันกินเนาะ
กุ้งเดียว
ไม่ใช่
ไอ้เนี่ยห้อง
ปลาหมึกเนาะพ่อพี่น้องเฮาลวกแล้วตำใส่อยู่บ่หรือว่าจังได
ตำใส่เด้เฮ้
ใส่ตัว
ตำใส่บ่
ตำใส่เนี่ยป้าไว้กินเนี่ยบ่
กูใส่กุ้งก่อน
น้ำจำใส่ไปโตนี่บ่
อันนี้ใส่กุ้งสด
เดี๋ยวเอากุ้งลงก่อน
โอ้
บ่ให้เอามันเบิดหน่อยติ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนพอตั้ม
กำลังจะบ้าไปเสี่ยงกินผู้เดียวเฮ้ย
ตามเลย
นี่ตัง
อิหยังน้อยๆ
อันหยวกหยวกบ่มีหยวกที่ได้
อยากบ่
เอาถ่ายอยู่
อ้าที่โต
โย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 
เออไปไปบางหน้าอันตัว
เออเดี๋ยวตามอีกเลย
ไปหน้าบ่
จอดมา
มาอันมา
ไปเที่ยว
ตักกุ้งใส่เนาะ
เออปลาหมึก
เอ้ยตักปลาหมึกโอ้ข่อย
ท้อง
อันกะ
สลับกันบ่
ของคนหา
เว้ากุ้งกับปลาหมึกนี่สลับกันมันมีน้ำมันมีน้ำบ่เบ
เอาเขาไปนั่งก็ได้
เออบ่บ่ได้ถอกดอก
เอาไปแต่งหน้าเป็นยังปลาหมึก
เฮาก็บ่ใส่เบิด
บ่แต่งเป็นบ่
อืม
เป็นแต่ว่า
แบบได้แต่งหน้า
ข่อยเด้
ถอกลงแล้วก็เอาจัด
โอ้
เนี่ย
บอกว่าเส้นอ่าน
อืมเป็นจะเสียเนาะ
ซูมาซีมโลดถ้ามึง เรียนมึงห้องโอเอยอยู่หรอก
ปาที่โธ
ชิมดู ลองชิมนะไปตัวนี้ อีนิ้ว
อ๋อ
อืม
ป้าไปยุบป่ะบัดนี้ แล้วใส่เบิด
ใส่เบิร์ดบ่ได้จะไหน คอมเมนต์มาเบิ่งคอม
ใช้เบิร์ดแล้วนะ
พอละพอละอัน
เมนต์มา
อืม
เอาไว้เอาไว้
พอละ
เราป้าไว้ก็ได้
แบบแท้
เอาไว้
อืม
พอได้อัน
ให้เบิร์ดตัวเป็นยัง
กระตาดมากระตาดมา
ดูนะเอาไว้
ป้ามันยุบเนาะ
เออปลาไปยุบ
กระตาดกระตาด
ทำจาน
แซ่บบ่พี่แม่
ปลาหมึกนี่แซ่บ
แซ่บเนาะ
อืม
เขาดีอ่ะเอาบ่วงไป ที่สิได้ทำการถอก
เขาใส่อัน กระถายเป็นไงมัน ใส่เทลงโดยบ่บิ
ปงก็ได้ ป้าด
ป๊าด
อืม
เอ้ย อะไรหกแบบก็
ถ้าสินั่งกินอยู่ไสไปนั่งกินอยู่เตียงเนาะ
อยู่นอกเนาะไป
ไป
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 อันนี้คือบอมาตา
ไปเนาะไปพี่น้อง
ไปดิ
เบิ้งภาษี
พอแค่นี้แล้ว
จะกินที่ใส่
เอาใส่กระตาฮะ
โอ้ทงหน้าโหซูมันจังอันนี้
ตรงหน้าบุญไป
มันค่ำเอ้ยมันก็สิ
จังแจง เห็นอยู่หันข้ามกินแล้วนะ
ไปแม่ก็กัน
ไป เดี๋ยว
เอาไป
เราจะไปกินกันอยู่ทุ่งนา
อีว่าเผ็ดรสบ่จัดพอดี
มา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 พี่น้องเด้อ
มา
เบอร์โอเคค่ะ
มื้อนี้เรามากินอยู่กินอยู่ทุ่งนา
อยู่ทงหน้าพี่น้อง
ถ้ามันมีเสียงลมแหน่น้อยหนึ่งก็ขออภัยเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ามันลม
แม่นเพราะว่ามันล่มมื้อนี้หนาวพี่น้องเอ้ย
มากับพวกมา
มึงตายยัง
ชิมกุ้งสดก่อน
ไม่ได้บ่ยังกัน
มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้อง
นั่งใส่อันเขา
เฮ้ยมาสิ
จะนั่งกันเลย
โอกินสิเต้อยู่
อันนี้ไปเขาที่นั่งนี่ข้อยข้อยอยากกินข้าว
มาพี่
เมื่อย
มาพี่เอามาพี่
ข้อยหิวข้าว
เห็นไหม ขยายอีกน้อยหนึงเออมันสิย่อยใส่หัวจ้ะ
มาเด้อพ่อพี่น้อง
โอ้ข้าวยังร้อนๆอยู่เนาะ
อืมพอดี
ถึงไหมบอก
กำลังเอาออกมาจากหัว
หิวข้าวคือกันเด้อนี่มันชี้ค่ำๆเนาะพี่น้อง
อืม มาเร็วพอพี่น้องเนาะ
เออย่อยเลย
โอ้ขับอี
เราบอกกินเราบอก
ไม่ชอบบ่กิน
อืมโอ้ปลาหมึก
เจ้าบ่กินเนาะ แล้วกินมาทันไหนวะ
เราว่าบ่บ่ทุนยามกลางเว้นนะว่ะยามกลางคืน
เราอย่านำ เราทุนมาจ้ะ
เอากลางไหนไว้เอา
อืม
ลองตุ่มสดมั้ง
แซ่บแม่นหน่อย
มา
มันก็ไปเซฟวะหรือว่าขายอีปี
ไป
ไปกับอีปี
ไปเหมือนกัน
คือไปซื้อหยังเนี่ย
ไปมีหยัง
ไม่เหิงฮะ ไม่ไปเพิ่มงานเหรอ
อ๋อไปอืมไปทำอันนี้เดียว
อืม
อื่นเอาไปกินข้าวหน้าปะ เป็นเอามาค้ามาไปเฮ็ดครีมขาย
อื่นบ่
สร้างแบรนด์ตัวเอง
สั่งแบรนด์เอง
บาทเดียวนะพังเห็นมัน
มาประกัน
ครีมจากธรรมศาสตร์เองข่อยว่า
มันค้างมันยังบ่
บ่จะเอาสูตรตัวเอง
เรื่องหนากูนี่คือเศร้าแล้วสู กูกูเศร้าอ่ะ
เจ้าดอกนะ
หนาวซุกดีขึ้นเนาะ
อืมเศร้าเหรอ
แล้วบ่มีสิวคือแต่กี้แต่ก่อน
อืม ก็ใช้เซรั่มอันนั้น
คุณยอมเลยใส่ยัง
โอ้เซรั่มอิหยังวะเขาบริจาคโฆษณาบ่
เซรั่มบิซีอะบูติน่า
ซื้อมาก็คือสิเศร้าซิวเหรอ
เซรั่มไว้ทีนึงมาฝากมันขอชิมสุดก่อน
มันกูขอใส่บ่ให้ใส่หนาฮะแนวซิว
ข้าข้าให้ขอใส่ให้มันหนาขอเช่าเดี๋ยวแล้วก็เออข้าใช้ก็เป็นแปลงก็
ว่าบ่มีไผให้ครีมเฮาใส่จักเทื่อน้อยๆ
อืม
แต่มันเดือบ่เขา
แน่บ่มันเกี่ยวกับมึงเองแน่น้อยๆหนาบ่สวย
ไข่มุก
มาแต่ขี้ฝุ่นกับบ่สวยหนาจักเทื่อ
สวยจังได๋เจ้าเห็นแต่ว่าขอทางสวยๆขอให้ดูแลเดียว
แต่ว่า แต่ว่าแป้งเขาหน้าๆหลุดแน่นอน
กูบ่เคยเห็นมึงสวยหนาจักเทื่อ
กูตาคิด ไข่มุกกลางเว้นน่ะนะอกโดกอยู่
กูไปท่าเห็นไหมนั่นแหละ
บ่มีมันก็เป็นเนี่ย
บ่เออกูท่ากันธรรมดานะกูท่า
หามึงนะ
บ่ต้องทาน้อยๆ
ให้แต่ไข่มุก
ไข่มุกอิหยังของแม่ยิง
อืมนะ
เขาไม่ยิงบ่
กูท่าเขาก็ใส่คือกัน
เออ ใส่
ผู้ชายเขาใส่อยู่นะ
ใส่อยู่แต่ว่ามันอันนี้นะเฮามันอันนี้
อืม เจ้า จะใส่เจ้า
เราบ่เคยทานนะขาวมันก็แปลก
เออมันก็แปลกซื่อๆ
อืม
เอาของกูหันไปใส่เอาบ่สุดนั่นกูให้
อืม
ไอ้ซิวมันก็บ่มีหัวใหญ่อ่ะ
มันเป็นไรเทื่อกูบ่ใส่จักเทื่อ
ว่าไป
ไม่
ว่า
ใส่เออตอนนั้นมันก็อันนี้คือกัน
รักษา
มันแพ้อะ
มันตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวไม่บ่
ใส่ตัวใหม่แล้ว
ขานี่แล้วมันสิเอาเฮ็ดมา
เรือหน้าดีขึ้นน้อยหนึ่งเนาะ
อืม
มึงก็ใส่ไปก่อนซิวมึงก็คือจังบ่มือ
ก็หาไปใส่หาก็ได้เจ็ดมื้อ
อยู่ได้เติบ
มันอันหาดีเลยดิ
นะคอยดีขึ้นหลายเติบเนาะอันเนาะ
ดีอยู่ทางอัน
มันไม่ใช่ยังไง
มันก็ <laughs> มันก็ดีอยู่หนทาง
คือที่เหรอ
คือยังอยู่ อยู่ข้างทางเนี่ยเหรอ
เหี้ย
ข่อยแล้วถือออกไปของมันก็เฮ็ดเหี้ย
กูเขามาเอาอ่ะกูเห็นกูว่าสิจอดเอา
ไข่หมกบ่
อืม
อืม
ดูนี่ยัง
ที่บ่ซุกมาให้มาหันเด้
โอ้
กูว่าเห็นอันนี้
ไปใส่ตัวใหม่แล้วสู มาฝากมาให้สิบสุด
กูไปเห็นรถใหญ่ทั้งนั้นก็กูสิบ่จอดอ่ะ
มีสครับพร้อมแม่เล็กแล้วฝากมาให้ ฝากมาให้ใส่
เบิดบ่กลับอ่ะ
เบิด
หรือดูเขาเขามากไปดีเนาะ
อันนี้
ปวดเหนียว
บ่ได้เอาดิบเขามา
โอ้ยเหรอฮะ
อืม
ก็อยากกินเขายังเขาเลย
เขาเหี่ยว
บ่ตอนนั้นบ่จักเขาได้เอาไม่หน่อย
น้องหมู
บอก
ป้าไปอดเนาะไปกิน <laughs> ไปกินข้าวยัง
เดี๋ยวตอนกุ้ง
อืม
แซ่บเนาะ
มันกินจะเกิดดูกู
จ้ะ
ก็เหลือมันกินจนไปแล้ว
ไปหานอนหน้าอดจังมาตัว
อยู่เป็นยัง
งามคนก็นอน หนา
นอนมือเดียวเลย
อาบน้ำจะสามโมงบัดไปเตรียมของ
การชีวิตดอดนี่
ยามหนาวก็ถ้าไปยามหนาวๆมันจั่งสินอนสำบาย
ตองตองน้ำอันนั้นนะ ตองน้ำขี้ขี้ขั้วเอง เดี๋ยวเอามาตองอันนี้เนาะใส่ทานใส่หยังคือคนนั้น
คันเราสิไปยามร้อนมันก็นอนบ่ม่วนก็บ่ม่วนเราต้องไปยามหนาวหนาว
ตอนน้ำหน้านอนนอนหน้าเนาะ มาเป็นพี่จะกล่าวสู้กับอีปีจนเที่ยงตีง ไม่อยากเลย
เขานอนกับไผแบบมั้งคะ
กุ้งสด
นอนหลายคน
น้อย อันก็นอนบ่
นอน
อันน้อยๆบ๊อบบี้ปีใหม่
อืม
สุก
มันนอนบ่ไป
นอนไปไป
บ่มีน้อยๆเนาะ
มีแต่เราสี่คน
เออเขานอนสี่คน
คลิปตอนนั้นวิวดีเป็นดีเนาะ ไปสองมื้อ
มันก็ไม่ใช่มากต่อคือตอน
มักเอียง
ตอนไปจุดต่อนะ
โอ
มากิ้นต่อ
ก็ต่อก่อนเนี่ย
จะไปกว่าอีหยัง
เอาประหยัดต่อเลย โอกาสเอาไก่
อันบ่ต่อตายแล้ว
ทางโฟงเนี่ยเนาะ
เขาเบิดก่อนเนาะที่ไรอยู่
ทำ
อืม
เฮ้ยเพื่อน
กุ้งยำมากลายมา
มึงเนี่ยว่ากินเก่งว่ามึงเนี่ยเนาะ
อ๋อมีความถูกด้วยเดี๋ยวนะ
อืม
วันนี้มันหักขึ้นเลย
มาปากบ่ติง
อืม
มาอยู่ผีแล้วเนาะ หึ
มึงบ่ได้สิมาอยู่บ้าน
มาเด้อ
มาเลย
มามื้อนี้บ่
อืม
มันอยู่เด้อบ่เนี่ย ไปจ้อยมา
ธุรกิจแมวอัน
เจ๊
ไปได้ดีเลย
เจ็บบ้าง
ยังไปดี กำลัง ไก่อะ
ไปถึงเดือน อืมจะจดเนาะ ให้คือกูบอก
แบบไปใช้เนาะ
ไปขอขาย
อยากหาของมาขายตลาดเลย
ไปขอซื้อกับเบื่ออันนั้นโลเท่าแบบ
ว่าเอาไปมาเลยเขาจ้างหาเนาะ
เอาซ้ำหาโลอืมกูไปขอกันแล้วหายพอกูหัวจักก็ได้เนาะแบบเนาะ
อืม
เอียง
กุ้ง
ถ้าต้องเน้นหัวจักกับคนบ่
กุ้ง
ปลาหมึก
มึกอันนั้นฮะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอันนี้
หมึกเอียง
มึกบ่
เออ
ปลาหมึกอันไหนนี้
ไปมาขายกุ้ง
จะให้ให้น่าเอาได้
อืม ขอคนว่าเออขอขอซื้อนะ สิลองเอาไปเสียบขายว่าฉันเคยขายเกลือ
อืม
เออปลาหมึกอันนั้นขายได้อยู่แล้ว
มันสวนน่ะเนาะ
ก็สิยากในลงทุนเนาะ
มันเอ็ดเนาะ
โอ้
ว่าแล้วบ่มีหยังง่ายซ้ำสิได้
อืม
ต้องมีชื่อเสียง
มันก็ยากหั้นแหละ
ต้องเฮ็ดไปเบิดซุอย่าง
ลงว่ากินได้เลย
พอบ่
แจ้งแน่ก็อย่ามัน
ลอง
เอาใจเราถ่ายคลิปมันเนาะแบบ
ลองไปกันเนาะ
อืม เราก็ถ่ายคลิปนำ
ได้
เจ็บท้องมาจ้ะ
เรื่องนี้
ข่อยบ่ไหวเด้ตัวกุ้งมันนี่
จะเป็นยังไง
กินได้ตัวได้ก็จักเป็นจั่งใด
ปนปนหอม
มันเลือด
อืมมันเดือด มันบ่เผ็ดมันจั่งเดือด
มันบ่จัด
มันบ่จัด
แต่ก็แซ่บแบบว่ารสชาติแบบกลางๆเลย
เนาะ
บ่มืดแล้วบ่
คนกินได้ทั่วไป
ไปกันเนาะพ่อพี่น้อง เกลี้ยง
ฝีมือว่าปีใส่
แซ่บเบิด
แซ่บหลายเนาะ
เป็นนัวจอง
ฝีมือว่าปีนัวหลาย
พี่น้องเนาะ บ่พี่เฮ็ดแซ่บหลาย
ปลาแดกเบิด เบิดปุกเนาะบ่มี
อืมปลาแดกเบิดเกือบปุ้งหนึ่งนี่แหละ
ก็อยากกระเบิดปูเป็นนัวกับจอง
อืมเป็นเยี่ยมมื้อ
แต่กาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องกะขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเราเนาะ
ขอบคุณเด้ อ
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ
เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อพี่น้อง
นั่งนี่ได้
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายแซ่บหลาย